หัวข้อที่ 4 การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ กำหนดมุม POR ให้แบ่งครึ่งมุม POR ออกเป็น 2 ส่วนที่เท่ากัน วิธีสร้าง ขั้นตอนที่ 1 ใช้จุด O เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร จากนั้นเขียนส่วนโค้ง ตัดกับรังสี OR และรังสี OP ซ่อนส่วนที่ไม่ต้องการได้เลยค่ะ เขียนจุดตัด โดยให้ส่วนโค้งตัดรังสี OR ที่จุด E และส่วนโค้งตัดรังสี OP ที่จุด D ขั้นตอนที่ 2 ใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร จากนั้นเขียนส่วนโค้ง ซ่อนส่วนโค้งที่ไม่ต้องการได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมียาวเท่ากับเมื่อกี้เลยนะคะ กลางวงเวียนเมื่อกี้รัศมี จากนั้นเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งในขั้นตอนก่อนหน้า ซ่อนส่วนที่ไม่ต้องการได้เลยค่ะ โดยส่วนโค้งที่ตัดกันนะคะ เราจะกำหนดเป็นจุด F ขั้นตอนที่ 4 ลากส่วนของเส้นตรง OF เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง OF แบ่งครึ่งมุม POR ตามต้องการค่ะ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบว่ามุม POR สามารถแบ่งออกเป็น 2 ส่วนที่เท่ากันจริงหรือไม่ โดยวิธีการวัดมุมค่ะ วัดมุม และมุม FOR เท่ากับ 19.2 เหมือนกันค่ะ ได้มุม OF แบ่งครึ่งมุม POR ตามต้องการค่ะ